จ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ ก็ให้เข้าอยู่นะคะพี่น้อง แอดมินให้รูดหกนะ ก็ให้มาอยู่นะคะหกเนาะ หกเก้า หกเจ็ดนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ โพดโพบงโมส้มโอนะคะ หกเก้า ไม่ใช่หกเก้าพี่น้อง เข้าเก้าหกนะคะ สองหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ดนะคะ โพดโพบงโมส้มโอนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปเนาะ เข้าบนล่างจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ ก็จะมีห้า มีหนึ่ง มีหก มีสี่ มีแปด แล้วก็มีสองนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แอดมินให้เด่นไปที่สี่นะคะ เราก็มารูดสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ สี่ห้า นะคะ ใครอยากได้แนวทางทูบนะคะ เลขน้อยโอกาสเข้าก็ง่ายนะคะ เอส โอ D A S A นะคะแปดแปดศูนย์ห้านะคะเก้าเก้านะคะดอเด็กนะ งวดก่อนนะคะก็ให้เข้านะคะแนวทางทูบเนาะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้แนวทางทูบไปนะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า